เดี๋ยวพี่น้อยสิต้มถั่วเขียวเด้อจ้ะ นึกอยากกินต้มถั่วเขียว แต่ว่าก่อนที่จะต้มพี่น้อยจะเอาถั่วเขียวมาคั่วก่อนเด้อจ้ะ คั่วให้มันเหลืองๆจักหน่อยหอมๆจักหน่อยเนาะแล้วก็จะเอาไปต้ม นี่จ้ะเดี๋ยวพี่น้อยคั่วเม็ดถั่วเขียวไปสักพักหนึ่งก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าพี่พี่น้อยจะต้มใส่อิหยังไปแหน่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าถ้าเราคั่วนี่มันสิหอมเลยจ้ะเป็นตากินกว่ากันเดะ ลองเบิ่งเด้อจ้ะ สูตรไผสูตรมันเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้พี่น้อยก็คั่วมาได้สักพักหนึ่งแล้วเด้อจ้ะ เม็ดมันก็เริ่มกรอบแล้ว กินเบิ่งแล้วจ้ะมันสิกรอบ หอม หือ หอมจ้ะหอม โอเคจ้ะ ประมาณนี้จ้ะ พอเม็ดมันกรอบแล้วพี่น้อยก็สิตั้ง จ้ะเนาะ พี่น้อยก็สิมาไทใส่หม้อ จ้ะพี่น้อยก็สิใส่น้ำไปเลย ใส่น้ำนี่ก็ หลายหน่อยแล้วแต่เด้อจ้ะเด้อ แล้วแต่ความมักมักซดมักซดน้ำก็ใส่น้ำหลายจ้ะเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวถั่วมันก็สิ พองโตขึ้นมาอีกเนาะ เราก็จะใส่น้ำตาลไปเลยจ้ะใส่น้ำตาลแดงเนาะจ้ะเนาะบ่ได้กะเกณฑ์เด้อจ้ะใส่ไปกะเอาประมาณเอาเนาะ คันมักหวานก็เติมไปคันบ่มักหวานก็ใส่ไปน้อยๆก่อนเนาะจ้ะ แต่พี่น้อยเฮ็ดจั่งซี้ลูกพี่น้อยเพิ่นกินนำจ้ะพี่น้อยก็เลยเอาออก หวานๆจักหน่อยเนาะ แต่ว่าน้ำตาลอันน้ำตาลนี่มันเป็นน้ำตาลแดงจ้ะมันบ่ค่อยหวานปานใดดอก พี่น้อยก็สิใส่เกลือไปจักหน่อย บ่มีอันตวงเด้อจ้ะใส่ไปกะเอาประมาณช้อนหนึ่งนี่แหละช้อนชาเด้อจ้ะเด้ออย่าไปใส่ช้อนโตเด้อ สิเค็ม ช้อนชาช้อนชา จ้ะ น้ำมันก็สิออกเค็มๆจักหน่อยเพราะว่าน้ำตาลมันเป็นน้ำตาลอัน น้ำตาลสีดำๆเนาะ แล้วก็เดี๋ยวชิมเบิ่งน้ำมันก่อนเด้อว่ามันหวาน ปานใด บ่จ้ะบ่ค่อยหวานเพราะว่าน้ำตาลนี่มันบ่หวานบ่ นี่น้ำตาล ใส่ไปอีกก่อน จักหน่อยหนึ่ง ถ้าพี่น้อยจะใส่น้ำตาลไอ้ น้ำตาลมะพร้าวไปนำจักก้อนหนึ่ง นี่จ้ะ น้ำตาลมะพร้าวเนาะจ้ะเนาะให้มันความหอมเนาะ ใส่ไปนะก้อนหนึ่ง อันนี้ก็ต้มไปจนกว่าเม็ดถั่วมันสิ มันสิพองโตเนาะจ้ะแต่ว่าเราก็ค่อยมา เบิ่งว่าเราสิเอาประมาณใดเนาะ ต้องการให้ถั่วมันเปื่อยมากๆหรือว่าจะเอาแค่พอได้เคี้ยวกรุบกริบเนาะจ้ะเนาะก็แล้วแต่คนมักเนาะ โอเคจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งตอนที่มันเสร็จ เสร็จสิ้นแล้วจ้ะเนาะ เสร็จแล้วจ้าต้มถั่วเขียวพี่น้อย เป็นหยังมันคือดำแท้บัดนี้มันดำน้ำตาลแดงเด้อจ้ะมันก็เลยเป็นสีนี้เนาะพี่น้อยต้มน้ำตาลแดงจ้ะ เดี๋ยวอันต้มเสร็จแล้วก็สิได้เช็ดตรงเช็ดเตาด้วยจ้ะบัดนี้มีแต่น้ำมันพู้นนะเต็มอยู่ หอมพี่น้อยซิมแล้วจ้ะ แซ่บ เพราะว่าถั่วเราคั่วก่อนแล้วก็เอามาต้มเนาะจ้ะเนาะ คันผู้ใดมีใบเตยก็ใบเตยสดเนาะ ใส่ใบเตยไปนำตอนต้มก็หอมเด้จ้ะ พี่น้อยชิมก่อนเด้อ อืม หอมหวานกำลังดีเด้อจ้ะ นี่ก็เป็นถั่วเขียวสูตร พี่น้อยเองเด้อจ้ะเด้อ ไผสิต้มมาไปคั่วกันเด้อจ้ะมันจั่งหอมเด้อถั่วเขียวเด้อ หอม แล้วก็มันแซ่บ ประโยชน์มากมายจ้ะโอเค นี่จ้ะ ถั่วเขียวที่พี่น้อยต้มมั้งหั่น ควันหุยๆอยู่ กินเย็นก็ได้กินร้อนก็ได้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นน้ำมากินร้อนๆเนาะเพราะว่ามันนี่มันหนาวสิได้อุ่นท้อง หอม หวานกำลังดีบ่หวานหลาย กินตอนค่ำบ่ต้องกินข้าวเลยกินอันนี้แล้วก็อิ่มแล้วจ้ะ กินแทนข้าวไปเลยเนาะ คันผู้ใดมักเอาไปคั่วก่อนก็เอาไปคั่วก่อนต้มเลยจ้ะคันผู้ใด มักกันเอาไปต้มเลยก็ได้เด้อจ้ะเด้ออันนี้ก็แล้วแต่คนมักเนาะจะเป็นน้อยมักเอาไปคั่วก่อนแล้วมาต้มมันหอมดีจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้อยขอกินต่อก่อนจ้ะ แล้วพบกันคลิปหน้าเด้อเด้อบ๊ายบายจ้ะ